เอาละฮะทุกคน ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาแล้วนะ เรียบร้อยแล้วครับ ได้ปลอกแฮนด์ Domino มา ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปกินข้าวเที่ยงครับ ชวนกันไปนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเต็มตีนของพี่เจี๊ยบนะครับผม เดี๋ยวไปลองชิมดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะอร่อยสมคำล่ำลือไหมนะ ไหนๆก็มาแถวๆนี้แล้ว ลองแวะดูหน่อยครับผมอุดหนุนพี่แกหน่อย นี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ย เอาดูดิวันนี้จะหลงไหมบอกอะไรกับเพื่อนๆหน่อยดิ
หลง
<laughs> หลงอีกแล้ว
ขนาดมี GPS ยังหลงอ่ะ
<laughs> มาแล้วครับทุกคน ว้าวแน่นี่เอามือมาบังเอามือมาบัง
เดี๋ยวเอาใหม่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 
โอ้ สุดยอด
อร่อย
อร่อย อันนี้ตีนล้วน ตีนเน้นๆ ตีนเน้นๆครับ วันนี้มาพามากินตีนเน้นๆ อันนี้ก็หม้อตีนเน้นๆใช่ไหมเนี่ย สวยเนี่ย น่องกระโปงเหรอ
ใช่
โอเค ขออนุญาตกินกันก่อนนะทุกคน
โอ้ยอร่อย
อร่อยใช่ปะ
เปรี้ยว
งั้นไม่รอแล้วนะ จัดเลยนะ
จัดเลยจัดเลย
ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rung Biker Rider นะครับ วันนี้ผมกำลังจะเดินทางไป เปลี่ยนเจ้าปลอกแฮนด์ตัวนี้เนาะ รู้สึกว่าปลอกแฮนด์มันเก่าแล้วเนาะ รถใช้งานมาตั้ง6 ปีแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนปลอกแฮนด์เลย ยังเดิมๆสนิท เวลาขี่มันก็จะมึนๆมือครับผม มันแข็ง มันไม่นุ่มครับผม เวลาขี่ก็สะท้าน คงถึงเวลาของมันแล้วแหละ ที่ต้องเปลี่ยนเป็นของใหม่ ร้านที่จะไปเปลี่ยนก็ อยู่แถวแถวคลอง2คลอง3นะครับผม เดี๋ยวต้องเดินทางไปหาพี่ใหญ่หน่อย ให้พี่ใหญ่พาไปนะครับ พี่ใหญ่เวอร์ซิส650เนาะ แล้วมีตัวเล็กเข้ามาด้วยเป็น เบลานี่เรียนชิโน่250ที่เราไปออกทริปกันครั้งที่แล้วเนาะ เพื่อนๆสามารถ ตามไปดูได้นะครับผมคลิป เที่ยววัดป่าคลอง11ไปกับพี่ใหญ่เรียนชิโน่250เป็นทริปรถเล็กนะครับผม ตอนนี้ก็เดินทางอยู่ที่แถวแถวแยกสุทธิสารนะครับ เส้นวิภาวดี เดินทางไปโน่นคลอง3ลำลูกกาครับผม โอเคครับ เดินทางกันก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงดอนเมืองแล้วนะครับ รถเยอะมากครับทุกคน ใช้ความเร็วไม่ได้เลย ตอนนี้เราเพิ่งจะโล่งหน่อยนะเมื่อกี้นี่โหทั้งรถทั้งแดด ก็เลยไม่ได้กดถ่ายนะครับ โอ้โหพี่ไบเกอร์ หมวก เนี่ยขี่รถไม่มีไฟเกียร์นี่หลงเกียร์อยู่เรื่อยเลย นึกว่ายังไม่หมดที่แท้มันหมดไปแล้วอ่ะ จะเข้าเกียร์7อยู่เรื่อยเลยครับ ทำงานนี่ก็หยุด2 วันครับผมเมื่อวานก็ไม่ได้ไปไหน วันนี้ ถือโอกาสเงินเดือนออกด้วย ก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนปลอกแฮนด์ซะหน่อย ไม่ไหวครับขี่ไกลๆนี่มึนมากเลยเนี่ยขนาดขี่มาจากบ้านเนี่ยประมาณ20 โลได้แล้วตอนเนี้ย รู้สึกมึนๆขึ้นมาแล้วครับมึนที่มือ ขนาดมีถุงมือนะ มันสะท้านครับขี่ไกลๆแล้วมันจะเหนื่อย เมื่อยมือครับ เดี๋ยวต้องไปหาปลอกแฮนด์นุ่มๆใส่ซะหน่อย จัด Domino เลยดีไหมเนี่ย Domino เทียมแล้วกันเนาะ <laughs> Domino แท้ก็น่าจะหลายร้อยหลายพันอยู่มั้งเนี่ย ไปหาอันอะไรที่มันนุ่มๆแทนอันเดิม ดูหน่อย โอ้ถนนโล่งแล้ว โอ้ถ้ามีตัวพันนะโหย ซัดโล่งๆอย่างนี้นะน่าจะมันนะ อันนี้150มันไม่มันนะน้องๆ โอ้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  เนี่ยครับสะพานใหม่ลำลูกกา โค้งนี้จะโค้งลึกมากนะ โค้งมานี่มีเหวอเนี่ยดูดิ ดูดิ ดูดิ ยังไม่หมดอีกดูดิ <laughs> โอ้ย
Run.
นะครับจะเข้ามาทางคลองลำลูกกานะ ออกซ้ายมานะครับ น้ำมันเตือนแล้ว เดี๋ยวต้องแวะเติมน้ำมันสักหน่อยแล้วเนี่ย น้ำมันช่วงนี้ก็แพงแพง เติมได้ทีละ100 ไม่อยากออกไปไหนเลยช่วงนี้ ถ้าไม่จำเป็นเนาะ แค่ขี่ไปกลับที่ทำงานก็อาทิตย์ละ200แล้วล่ะ อาทิตย์ละ200เดือนหนึ่งก็ตก800เนาะค่าน้ำมัน แต่เพื่อนๆใช้ค่าน้ำมันกันเท่าไหร่ครับต่อเดือน มันอยู่ที่ซีซีด้วยเนาะ รถใหญ่ก็น่าจะเปลืองครับผม เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนทุกคน บางจากแล้วกัน บางจากพลังสะอาด ตรงนี้แล้วครับ ดีครับ 9501พี่
รอสักครู่นะครับพี่ 950 1
ครับผม ครับ โดนไป100 2.21 ลิตรน้ำมันอยู่ที่ 45.20 โอ้โห เอาละฮะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านพี่ใหญ่แล้วนะ ให้พี่ใหญ่นำ พาไปเปลี่ยนปลอกแฮนด์ ยังหล่อเหมือนเดิม ชิลเหมือนเดิมด้วย แขนยาว เฮ้ย แขนสั้น ขาสั้น แดดเมื่อเท่าไหร่ก็ไม่สนนะครับผม ไม่กลัวร้อนเลย โอ้ แดดจริงๆ แดดร้อนมากครับทุกคน วันนี้ถ้าไม่ติดธุระนะ ตอนเย็นนะ หลังจากเปลี่ยนปลอกแฮนด์เนี่ย มีชวนไปเขื่อนขุนด่านด้วยอ่ะ โอ้ย น่าเสียดาย ตอนเย็นมีธุระ ถ้าไปก็กลับมาไม่ทันแน่ ไม่เป็นไรครับ ไว้ทริปหน้า เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศเขื่อนขุนด่านกัน พาไปเล่นน้ำเนาะ อากาศร้อนๆอย่างงี้ โอ้โห เข้าท่าเลย เล่นน้ำค่ำๆก็ค่อยกลับอย่างงี้นะ
นี่ผมกรีดทิ้งไปเลยนะ
ครับพี่จัดไปพี่ <laughs> 6 ปีนะ 6 ปีแล้วพี่ไม่ได้เปลี่ยนนะ เดิมติดรถ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
เอาละฮะทุกคน ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาแล้วนะ เรียบร้อยแล้วครับ ได้ปลอกแฮนด์ Domino มา ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปกินข้าวเที่ยงครับ ชวนกันไปนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเต็มตีนของพี่เจี๊ยบนะครับผม เดี๋ยวไปลองชิมดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะอร่อยสมคำล่ำลือไหมนะ ไหนๆก็มาแถวๆนี้แล้ว ลองแวะดูหน่อยครับผมอุดหนุนพี่แกหน่อย นี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ย ผมรู้นะว่าพี่ร้อน <laughs> แขนแดงขาแดงหมดแล้วครับ <laughs> คนอะไรจะชิวขนาดนี้ ไปพี่ไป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  อ๋อ พี่จะเลี้ยวก็เลี้ยวเว้ย <laughs> อะไรของพี่เนี่ย <laughs> ทริปนี้หวังว่าจะไม่หลงเหมือนทริปที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาโผล่เส้นรังสิตนครนายกนะครับ นำทางโดยพี่ใหญ่ เบลลี่250เหมือนเดิม เอาดูดิวันนี้จะหลงไหม ไปกับ GPS ไปพี่ไปหิวแล้วยังไม่กินข้าวเช้าเลย อ้าวก้มดูเข้าไป GPS อ่ะ <laughs> ยาวไปพี่ ไปกินที่เขื่อนขุนด่านเป็นไง ต้องคิดอะไรมากนี่ตรงไปอย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่ต้องดูแล้ว GPS <laughs> นะ ผมว่าหลงอีกแล้วทุกคน หลงอีกแน่ๆ <laughs> เติมน้ำมันเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
หลงอีกแล้วใช่ไหมครับ <laughs>
เราไม่ต้องเลี้ยวซ้ายอีกทีนึงหรือเปล่า
ไถเข้าไป
4 4 6 เอ้ย46เฮ้ย
บอกอะไรกับเพื่อนๆหน่อยดิ
หลง
<laughs> หลงอีกแล้ว
ขนาดมี GPS ยังหลงอ่ะ
<laughs> ก้มดูตลอดทางเลย GPS
มองไม่ค่อยเห็นด้วยนะโทรศัพท์
ใช่มือถือมันต้องรุ่นท็อปๆหน่อยนะเอามาดู GPS น่ะ มันแสงมันไม่สู้แดด
จ้า
วันนี้จะได้กินก๋วยเตี๋ยวไหม
ใกล้แล้วล่ะเตี๋ยวเต็มตีนแถวนี้ใช่ไหม อยู่แถวนี้ใช่ไหม
อะไรอะไรวะ
ก๋วยเตี๋ยวเต็มตีน
เป็นยังไงอะผมก็อยากกินเหมือนกัน
<laughs> พี่เขาก็ไม่รู้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเต็มตีน
ก๋วยเตี๋ยวไก่ ของอะไรของตลกอ่ะเจี๊ยบเชิญยิ้ม
เจี๊ยบยิ้มอ๋อไปหน่อยใช่ไหมละ
ไปหน่อยหนึ่งใช่ป่ะ
ไปหน่อยแล้ว
โอเค
เดี๋ยวต้องไปนั่งกินที่ร้านเลยนะ
ใช่ขอบคุณมากครับ
ไปเดินทางกันต่อ จะรอดหรือจะล่วง <laughs> โอ้รถพ่วง พี่ไปเลยพี่อย่าไปใกล้ไม่เท่นะพี่ <laughs> ยาวไปครับวันนี้ เดี๋ยว warp กันไปเจอเดี๋ยว warp ไปเจอกันที่ร้านเลยนะครับ ดูท่าจะก้มดู GPS ไปอีกนานอยู่ <laughs> ฮะ
บอกเพื่อนๆยัง ว่าเราหลง
<laughs> หลง <laughs> นี่ไงตรงนี้ไงเห็นป้ายแล้วเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไหนมึงเห็นป้ายตรงไหนวะ
นี่ไง ถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเต็มตีนเจี๊ยบเชิญยิ้มครับ ดูสภาพเลย ครับ โอ้ยสุดยอดอีหลีถึงแล้วจ้าถึงแล้วจ้า ออเดิร์ฟก่อนครับออเดิร์ฟ อันนี้อะไรพี่ ปอเปี๊ยะเหรอ
อืมหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวหลอด เรียกเป็นปอเปี๊ยะเฉย สุดจัด มาแล้วครับทุกคน ว้าวแน่
เดี๋ยวเอาใหม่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 
นี่เอามือมาบังเอามือมาบัง โอ้ สุดยอด
อร่อย
อร่อย อันนี้ตีนล้วน ตีนเน้นๆ ตีนเน้นๆครับวันนี้มาพามากินตีนเน้นๆอันนี้ก็หม้อตีนเน้นๆใช่ไหมเนี่ย
กันให้มาอันเดียววะ
สวยเนี่ย น่องกับอกเหรอ
ใช่
โอเคขออนุญาตกินกันก่อนนะทุกคน
โอ้ยอร่อย
อร่อยใช่ปะ
เปรี้ยว
งั้นไม่รอแล้วนะจัดเลยนะ
ๆจัดเลยจัดเลย
ตบด้วยของหวาน เอาเลยครับเอาเลย งวบเข้าให้
อืม
ยังไงคุณลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเดินทางเข้ามานะครับออเดอร์เมนูของเตี๋ยวเต็มตีนในกินเรียบร้อย
โอ้โห คนละ2 ถ้วยนี่มันคนละ4 ชิ้นเลยนะโอเค
ลองเดินแวะเวียนเข้ามาหาเลือกซื้อของอร่อยในตลาดอร่อยได้เลยนะครับ
ไปครับ
ไปครับ
อืม ไปครับ อืม
เอาบ้างดีกว่า
เอาละฮะ ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ กับทริปเตี๋ยวเต็มตีน อร่อยครับอร่อย เพื่อนๆสามารถแวะมาชิมมาชมได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เนาะ รู้สึกว่าคลิปมันจะยาวเกินไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฟิตจริงๆ ฮั่นนะฮั่นนะ
But even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain.